Bonjour à tous, maintenant je suis en Bruxelles, Belgique, le pays francophone. มาถึงแล้วนะฮะ เมือง Brussels ที่สนามบินชาเลรัวประเทศ Belgium นะครับ นี่เนี่ยเราจะที่โดยสารสายการบิน Lauda Motion มาจากกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ตอนนี้ก็มาถึงที่นี่แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนภาษานะฮะ ที่นี่ก็จะเป็นประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสนะครับปรับหูกันนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกัน เพิ่งมางงกันเป็นไก่ตาแตกกันไปเลยว่าสนามบินชาเลรัวเนี่ยจะเข้าไปยังกลางเมืองบรุกเซลหรือ Brussels เนี่ยใช้เวลาเดินทางนานเหลือเกินเลยนะฮะ เพราะว่ามันตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองถึง สี่สิบแปด กิโลเมตร โอ้โหคืออีกนิดเดียวเนี่ยก็จะฝรั่งเศสแล้วอะไกลมากเลยอะพอเปิดดูในแผนที่ประเทศ Belgium มันก็เป็นประเทศที่สั้นๆน่ะ มันไม่ได้ยาวมากใช่ไหมฮะ ก็เลยแบบโอ้ตายละต้องหาทางเข้าเมืองกันอีกว่าเราจะต้องเดินทางเข้าไปไอ้นั้นยังไง เอาแล้วเนอะท่าน ตาแตกแล้วเนอะ โอ้ my god โอ้โห แล้วพอออกมาแล้วก็มันเป็น terminal ของแบบ terminal แยกด้วยนะสำหรับเครื่องบินราคาถูกอะ่ะ แล้วก็เดินออกมาปุ๊บเราต้องเดินกลับเข้าไปที่บริเวณ terminal เอิง terminal หนึ่งเพื่อไปตามหาแบบ Public Transportation เพื่อที่จะเข้าไปในในเมือง โอ้ตายละ แล้วตอนนี้แบบหนาวมาก ภาษาฝรั่งเศสประจำวันนะคะ อาหารหนาวมาก ภาษาฝรั่งเศสพูดว่า il fait froid il fait très froid บอกกันตาแตกเลยฮะไปไหนเนี่ย Voilà สุดท้ายก็จบด้วยการนั่งแท็กซี่มานะฮะ ในราคา เก้าสิบ ยูโรโอ้โหเอาล่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Gare du Midi Gare du Midi Maintenant nous sommes อ่า Le Gare du Midi en Bruxelles อยู่ที่ Brussels แล้วหลังจากนั่งรถมาแบบไวมากเหมือนกันนะประมาณ สามสิบ นาทีก็ถึงแล้วครับประมาณ หกสิบ กิโลจากสนามบินชาเลอรัวที่อยู่ทางตอนใต้เกือบติดฝรั่งเศสนู่นเนี่ย <laughs> มาถึงที่นี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งตอนนี้แกมาแต่งงานกับสามีชาว Belgium แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็ก่อนที่เราจะขึ้นรถไฟในยามบ่ายแก่ๆไปที่รอตเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับมหัศจรรย์มากเลยครับท่านผู้ชมมีเวลาแบบสั้นๆใน Brussels ใช่ไหมแล้วเราก็ตัดสินใจไปไหนดีก็เลยสุดท้ายก็ว่ามาตรง Grand Palace ก็แล้วกันก็ enjoy the view นะฮะก็ enjoy กับวิวที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะเวลาที่เรามีเวลาน้อยๆก่อนที่จะเดินทางต่อที่รอตเตอร์ดัมเนี่ยก็มา stop ที่นี่ก็ประทับใจมากนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันไปกันเลย
อย่างละหนึ่ง
เลิศอะไรฮะ
อันนี้
วาฟเฟิล
Brussels waffle อันนี้อ่านว่าอะไรวะ Leech
อ่านไม่ออกนี่
อันนี้
Brussels นี่เขาดังชื่อเอ่อขึ้นชื่อเรื่องวาฟเฟิลนะครับก็เลยมาลองกินวาฟเฟิลกันว่ารสชาติของของวาฟเฟิลเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะก็เป็นเหมือนกับวาฟเฟิลแห้งๆแล้วก็ใส่โรยน้ำตาลไอซิ่งลงไปนะอันนี้คือรูปปั้นเด็กฉี่นะครับหรือว่า Manneken Pis ที่ก็เป็นหนึ่งใน attraction ที่เวลาคนมา Belgium เนี่ยหรือว่ามาที่ Brussels เนี่ยต้องมาถ่ายกันเลยนะคือเป็นไอ้เจ้าเด็กน้อยคนนี้ที่กำลังฉี่ลงมาตรงนั้นเห็นไหมฮะแล้วก็แต่ละฤดูเนี่ยเขาก็จะมีการแต่งตัวที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็จะมีเทศกาลในการประกวดให้คนมาออกแบบให้ชุดให้ใส่ให้น้องเขานะครับน้องไม่โป๊ละน้อง Manneken Pis เนี่ยก็เป็นต้นแบบนะของของเด็กน้อยที่ฉี่ที่ไปอยู่ตามแบบว่าน้ำพุต่างๆในโลกใบเนี้ยก็มาตรงนี้นะฮะ original ของมันอยู่ที่ Brussels เลยนะมาเด็ก
เราเราไม่ชี้ไปที่แบบเจ้าบ่าวครับ
นี่ไงชี้ได้
เมื่อกี้ตอนนั้นชี้เจ้าบ่าว
อันนี้คืออมรนะฮะ คือตอนนี้น้องอมรมาแต่งงาน มีครอบครัวตรงหลักปักฐานละ อยู่ที่อยู่ที่เอ่อประเทศ Belgium แล้วพวกเราทั้งหมดเนี่ย ก็เดินทางจากทั่วทั้งยุโรปมาเพื่อจะมาเยี่ยม
เพื่อมาแอล
เพื่อมาเจอน้องอมร
ใช่เพื่อมาเยี่ยมน้องอมรก็ยินดีนะเจ้าวันนี้ไม่อยากจะฝากให้พี่น้องชาวไทยในเพจ Wide-Eyed Wonderer ก็
อวยพรให้อมรมีชีวิตที่ด
เอ่อี สมมติว่าถ้าเกิดว่า สมมติว่าถ้าเกิดว่ามีคนแบบอยากจะมาแต่งงานอยากมาใช้ชีวิตอยู่ที่ Brussels เนี่ย
ต้องทำยังไง
ต้องทำยังไงเออ
อมรบอกเสมอว่าให้เชื่อในโชคชะตา
ปัด Tinder
ปะกำลังจะอู้แบบ
ให้เชื่อในเรื่องความรักแล้วก็จะเจอคนที่ดีเจ้า
อ่า
พอสุดท้ายแล้ว
เออ
love win
Love win Love win
Love win
ให้เชื่อในความแรงของอินเทอร์เน็ต
เจอกัน อี พีต่อไปค่ะ
โอ้ยต้องบอกว่า
อันนี้จะเป็น
ต้องแบบว่ามี
ตายไหมระวังตาย
อ๋อเหรอ
แม่ต้องเป็น
ระวังตายระวังตาย
ต้องเป็นอ่ะอีพี
ตอนนี้จะชื่อตอนมาเยี่ยม อี พี นี้จะชื่อว่ามาเยี่ยมอมรที่ Brussels
เออ ไม่ต้องอีเลย อี พี
ตัว
Brussels can
ตัวก็ตัวก็
เออ
can you do for me
ไปพูดตัวก็ไปพูด voice ทีหลัง
อ่ะเออ
เออ
เป็น Brussels
อืม
Love win
finally love win นะ
Love win
Brussels love win
เขาต้องเขาต้องไปพูดเสียงเอาทีหลัง
น้องอมรนี่น้อง น้องน้องอมรนี่มาแต่งงานกับกับอ่าคือ partner ของน้องอมรเนี่ยเป็น
อ่า
เป็น
เป็นชาว Belgium
เป็นผู้เป็นชาว Belgium ผู้ชายนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่าที่ประเทศ
เป็นเป็นเป็นชาว แอล จี บี ที
เป็น แอล จี บี ที ของประเทศที่ที่ประเทศ Belgium เนี่ย Belgium ก็เป็นอีก
อันนี้เรา
ขอบคุณคุณบุ๋ม
หนึ่งประ
ขอบคุณคุณบุ๋มที่ให้โอกาสคู่รัก
ที่ให้โอกาส ผู้รักแอล
แอลพี จี แอล จี บี ที ค่ะ
ผมมาถึงแล้ว
อันนี้เราก็จะมาให้ถึงสิทธิในความหลากหลาย
ใช่ความหลากหลายเพราะว่า
ความหลากหลายและโอกาส
Belgium ก็เป็น ใช่ Belgium ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีความน่าสนใจที่อยู่ในในในสหภาพยุโรปนะฮะที่ผู้ชายเพศเดียวกันหรือไม่ไม่จริงไม่ใช่ผู้ชายผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชาย
คือเพศอะไรก็ได้แต่งงานกันได้หมดนะฮะแล้วก็อมรก็เป็นอีกหนึ่งในความสำเร็จของของสิ่งนี้
ทุกเพศ
แล้วก็เรารู้สึกว่าก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะ นำเสนอแล้วก็ผลักดันให้จริงๆแล้วมันทุกที่ในโลกอ่ะมันก็ควรที่จะก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว เหมือนกัน
ถ่ายรูปกับดารา
ชอบพี่ปานชอบพี่ปานซีนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยยังไม่ได้ชักภาพอ่ะชักภาพให้
อืม
อยากจะบอกว่าวันนี้แฟนอมรไม่ได้มาด้วยแต่ว่า
อือหือ
อ่าไม่ไม่อ่าไม่แน่อาจจะเป็น อี พี ต่อไปอาจจะได้เจออ่าแฟนแฟนอมร
ใช่ใช่ถ้ามา Brussels
คุณฟรานซ์
ซากุนฟรานซ์
Monsieur France
มูเซีย
Monsieur ฟรอง
ฟรองซ์คาคา
Monsieur France
ฟรองเซริจิสคาเบ
คาเบ คาเบ
Monsieur
เซ
คือคือคือใน
France คาเว
อะไรอย่างเงี้ย
วอกก็จะมีกำเมืองไอ้กะ
เออก็มีคำเมือง
เซ
เพราะว่าพ่อใน vlog นี่ก็จะมีใส่ใส่ซับไตเติลภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
เพราะว่า
คือมันหูไปเลย
เขาเป็นชาวเชียงใหม่
เซเอ
มานี่แหละ
เซแอ
C R
ซี อาร์ ซีอาร์ B
เซอาร์
อืม
เอาไปถึงอ่ะอ่า
นามสกุล
fam family name name กะ
อ่า
เออเคหนง
คาเบ
เซ
C R
C R
อาร์
B R ยัก
อีกอะค่ะ
อีกลัก
มันเอาอีกากก็ว่าอีกาก
อีกาอีกา
อีกลักอีกลัก
อีกาก
อีกลัก
อีกาก
อันนี้เป็นสำเนียงของของของบ้านนี้
ถ้าอียักษ์นี่จะมีความเป็นเยอรมันหัดเรียนละ
ได้ได้ไหมเมื่อกี้ลูก
ยังต้องรอต้องรอ
ตอนนี้กี่โมงอ่ะ
แป๊บนึงเอามา ได้ละ
บ่ายโอเวลาเลิศ
เป็นไงบ้างครับพี่เบนซ์ดูสิ อืมวันนี้พี่เบนซ์ก็มาด้วย อยู่ที่ Brussels ด้วยกัน
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
เป็นด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
มีใครถ่ายรูปแล้วกั้นหายใจปะ
หนึ่งสอง
ทำไมต้องกั้นหายใจ มันมันแปลกเนาะ ฮึบอยู่อะขอแทบ
จะกำตด
บวย
อมรอยู่ที่นี่มากี่ปีอมรอยู่ในยุโรปมากี่ปีแล้ว
อ่า หนึ่ง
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 สองปีน
พันปี
หนึ่งปีกับอีกสองเดือนค่ะ
ะ หนึ่งปีสองเดือนเองเหรอ
แล้วนี่ อืมไปสองเดือนเองเหรอเฮ้ยเหมือนนานกว่านั้นเนาะ
ไม่นานพี่พี่พี่เขา
อ๋ออมรอยู่มาประมาณสองพันปีแล้วค่ะ
อืม
ไม่ใส่หลัก
โอ้โหมันงามเนอะมันแบบมันมันแดดมันตรงนี้มันสวยมากเลยอ่ะ
ไม่แต่จะพูดถึงว่าการการที่เขาทำวอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาของเขาไม่อะไรอ่ะคนคนที่เขาทำวอกอ่ะเขาจะมีความเล่นกับกล้องเนาะซึ่งเฮาเฮา
อืม
ซึ่งเฮาย่ามได้
เฮา เอ้ยบ่บ่ใจเฮาเฮายังยังเฮาเฮาบอกเคยแล้วมันมันมีความรู้สึกมันเขินๆกล้องเนาะ
สัก
รู้สึกก่อ
สักแรกๆอ่ะ
ก็แบบเหมือนกล้อง
เหมือนกล้องแล้วเดี๋ยวหอกล้อง
ไม่ไม่ไม่ถ้าเราคุยกันปกติอ่ะมันได้เข้าใจปะแต่พอเรารู้สึกว่าเราต้องใส่ข้อมูลลงไปในกล้องมันจะแบบยังไงไม่รู้เนาะ
อ่าฮะ จริงๆก็คืออู้ไปเลยนะอมรมันจะมีใครไป double check
คือแล้วก็จะเกงเดี๋ยวนี้ว่าเดี๋ยวไปเรื่อยๆมึงจะลืมว่ามีกล้องอยู่
สักกรรมก็อู้คนเดียวเนี่ยสักกรรมเหมือนเพียนพีว่าเนี่ย
เออเออ ไม่แต่หนูว่าถ้าทำคนเดียวมันจะรู้สึกว่า
แปดสี่
มันมันจะรู้สึกมันจะแบบ
หนึ่งสาม
ใช่
concentrate กว่าเนาะที่แบบว่าจะคุยอะไรออกไปอะไรเงี้ย
ใช่
ทำไม ทำไม
V class แปดจุดห้า
ก็คันเดิม
นี่คือกลับไปที่เดิมหรอ
กลับไปไหนตอนนี้
กลับไป
เยอะ
มีดี แล้วก็มีดีแล้วก็แล้วก็เดินแถวสถานีรถไฟมันจะมีอยู่
แกนพาเลส
ตอนนี้การมันอยู่ที่เดิมกัน
มีมี
ไปไหนกะกากเดินมาดีอีกอะ
ไม่สู้
อีน่าเกลียดโอ๊ยน่าเกลียดมากโอ๊ยขนจมูก
สองนาทีไม่ทัน
เอ่อเอ่อตอนรถไฟออกกี่โมงนะคะบ่ายสาม
ใบสับสี่สิบ
อ่าโอเค
รถไฟออกตอนบ่ายสามสิบเดิน
ตอนนี้บ่ายโมงเหรอ
รถไฟออกบ่ายสามสิบจะเดินทางต่อไปยังเมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศ
บ่ายโมงยี่สิบ
อุ้ยหลอก
รอตเทอร์ดัม
เนเธอร์แลนด์ โอ้
รอตเทอร์ดัม
เดินทางต่อไปที่รอตเทอร์ดัม
รอตเทอร์ดัม ตรงไปรอตเทอร์ดัมเลยเพิ่มไปอีกครึ่งชั่วโมง
ไปยังรอตเทอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์
The Netherlands The
ไปอีบาร์
Netherlands เขาสวยอย่างแน่
ชอบเนอะชอบกันที่แบบว่าเดินทางอยู่ใน Brussels แล้วก็ กด Grab Van ไปเลยในทุกๆครั้ง
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงจะช็อกถ้ามึงอยู่ปารีสเดี๋ยวมึงเจอกูเก็บกด Grab อิซูมะช็อกมาแล้ว
คือแบบลงปุ๊บไปปุ๊บแบบ
ลงปุ๊บถ่ายรูปเสร็จ
อะไรคุณแม่
ไปเพราะว่ามันมีเวลาน้อย
คุณแม่ อ๋อเหรอ
ครั้งที่แล้วอ่ะไป ไปปารีสแค่สองวันไง
อ่า
ไปสามวัน
ก็คือพยายามเก็บให้ได้มากที่สุด
อืม
เก็บเก็บแค่แบบเก็บข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมาใหม่แล้วค่อยถ้าอยากไปที่ไหนก็ค่อยเข้าไปยาก็จะก่อน
อืมอืม
แต่รอบนี้ก็ต้องเก็บข้างนอกอีกรอบเพราะว่ามีคนมาใหม่
ใช่ ป่านเข้ามาใหม่อีกรอบ
ฝากเข้ามาใหม่ก็รับน้องเขาหน่อยเขาไม่ปล่อยลง
ตอนนี้พี่ปานครบสามสิบประเทศหรือยัง